มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ มีชุดความคิด ชุดความเชื่อที่ไม่เหมือนกันนะคะ มนุษย์จึงมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ไม่มีชุดความคิดความเชื่ออันไหนที่ถูกหรือผิดนะคะ เพราะประสบการณ์ในชีวิตของแต่ละคนจะเกิดขึ้นจากความคิดและความเชื่อของเขาเหล่านั้น ใครคิดแบบไหน เชื่อแบบไหน ก็จะดำเนินชีวิตในทางโลกเฉกเช่นเดียวกันกับที่ตัวเองเป็นคนสร้างเป็นคนผลิตมันขึ้นมา ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ใครที่มีความคิดว่าเกิดมาชาตินี้ต้องลำบาก ต้องเหนื่อยยาก เงินหายาก ชีวิตเขาทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย เขาก็จะมีชีวิตในแบบที่เขาคิดและเขาเชื่อ แตกต่างกันกับกลุ่มคนที่เขามีความคิดมีความเชื่อว่า ชีวิตลิขิตเอง เลือกเอง และกำหนดเอง ชีวิตมันง่าย มันสบาย มันสะดวก เงินหาง่าย และก็ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้อำนวยความสะดวก ชีวิตเขาก็จะเป็น